ทรงพระอาจตั้งใจฟังธรรม,มเทศนานมมี่จะอธิบายงมคอสองเรื่อง,งไว้ใกล้นี่แหละไม่ต้องอื่นใหญะไรหรอกคือความเกิดกับความดับเท่นั้นแหละข้อใหญ่ใจความไม่มีอะไรดอกความเกิดกับความดับแต่หากกว้วงขวางมาก หมดทั้งโลกนี้เป็นไม่เกิดกับเท่านั้นพูดง่ายๆของนิดเดียวแต่ห้าก็่าความควมันควมกินควมควางขวางถ้าเมื่อเกิดก่อนหรือดับก่อนดับก็ไัเคยเกิดแล้วเ,เกิดได้เคยดับใี่พิจารณาลองดูะ อะไรเกิดก่อนอะไรดับก่อนท่านหากว่ายังเรียนไหวแต่เกิดอยู่เกิดกับดับก็เท่ากันราคาเท่ากันต่อเมื่อใดย,ยังไม่สิ้นกิเลสตราบนั้นแหละก็เกิดวามดับเท่ากันแต่โดยส่วนมากคนเรานั้นชอบไปเกิด ไม่ชอบดับเ <c oughs> ห็น,นอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆเข้าใจว่าของใหม่เกิดชอบบอกชอบใจดังเด็กนี้เกิดขึ้นมาชอบบอกชอบใจจูบชมสักต้นไม่ดีอ่ะ <c oughs> ้เวลาดับก็เข่าโศกเดือดร้อนวุ่นวาย ความไม่เห็นตามเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นความไม่จริงแล้วถ้าไม่ดับมันก็ไม่เกิดไม่มีอ,อะไรจะเกิดมันดับแต่ก่อนมันค่อยเกิดเราทุกคนเนี่ยนะที่อยู่นี่ด้ยกันทั้งนั้นมีใครบางทีจะไม่ดับเอาหน้านีทั้งหมดเนี่ยนะ พิจารณาให้สี่ทวนเนี่ยมันความดับทั้งหมดนี่พูดกันง่ายๆว่าตัวตายนั่นมันตัวที่อยู่ยห้ไงล่ะพิจารณตัวตายทั้งนั้นต้นไม้ภูเขาสัตวตัวตวตวทุกอย่างต้นหญ้าต้นอ,นอะไรั้งด ที่เกิดขึ้นในเพื่อน,น,น,นวิตาแผนดินอนนี้น้่นเนี่ยเป็นของดับทั้งหมดให้พิจารณาให้ดีถ้าพิจารณาไม่ดีก็เพิดเพลินลุกหลงมาเมาแล้วก็คงเกิดอันนะ้ความอยู่เกิดแล้วมันอยู่เห็นว่ามันอยู่ เราเห็นดีกับความอยู่ของความเกิดนะแต่แท้ด้จริงมันเสื่อมเกิดมันก็เสื่อมเลยทุกสิ่งทุกอย่างพอเกิดจะมาพบในวันนั้นอ่ะเวลานั้นแะขณะนั้นอ่ะต้องเสื่อมไปในตัวแต่มันเสื่อมทีละน้อยละน้อย อาหากพิจารณาเห็นคองเสื่อมตัวอย่างนี้เราจะไม่ประมาทพิจารณาของเสื่อมคงสิ้นไปของทั้งขานร่างกายทั้งตัวของเราและคนอื่นในสิ่งอื่นทั้งหมดในโลกอันนี้เห็นเป็นสภาวะเป็นอยู่อย่างนั้นทั่วทุกตัวตน จะไม่ประมาทจะมีสติอยู่ทุกเมือ่อเราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง,งตั้งแต่ตนตั้งแต่ตัวของเราในใจพิจารณาความเสือ่อมหากไม่เห็นในพิจารณาของภายนอกเสียก่อนต้นไ้เอาอย่างต้นง่ายง่าต้นไม้ลำลุกนันะ ต้นพิษต้นเขือต้นตะกออะไรก็าตามเดี๋ยวมันเกิดง่ายๆใหญ่โตเร็วน่ะมันเกิดขึ้นมามันก็เกิดจะหาความเสือ่อมที่ได้มามีอันนี้ต่อแตันนี้ไม,ม่เอาไม่ไปก็เ,เกลียดๆจน,<ะ>นตึตงๆมาจะยิ่งง่ายไม่เกลียดไม่เก่ียดผมก็แกลดขึ้นแต่ตัว ไม่กาาดับแก่ทิดแท้กว่าตีนเก่ดูรากไปอักกว่าต่างกันแก่ทุกกาลตาพลาสุดกัเอาตรนไปยนต้นอีกกองที่ไหนโฆษณาส่วนคืออีสุนทิ่งถอนอะนรอีต้นมากี่เปนุกแล้วเขาจะมายืนต้นอีกแก่เหมือนกันแก่ไปตัวํำดับจนกระทั่ง มีแก่มีเสพมีแก่จนกระทั่งมีลูกมีผล, <c oughs> ลจมา้าตัวคนเราถ้าหาไม่เห็นตัวของเราก็เห็นตัวคนอื่นให้ก่อน <c oughs> เห็นคนแก่คนน่องคนอื่นให้ก่อนเห็นคนคนแก่ของคนนั้น่ะ เอาคนแก่ที่มันในที่ศิลป์เน่ยปัยจุบันนั่นนะ่ะสาวไปหาแต่เมื่อเด็กแต่มันยังหนุ่มมือข้อสมาี่แรกไนเสื่อมไปแฝงปลวนไปสภาพทำรูปทึกโทมไปแล้วยังเคยมาพิจารณาทั้งตัวของเราถึง,ง,ถงยังไงยังไงก็ดี ถ้าหากไม่ทำความเพียรภาวนาไม่เห็นเด็ดขาดอันนี้พูดถึงเรื่องภาวนาถ้าไม่เกิดค,ความรู้จากภาวนาแล้วไม่เห็นตามเป็นจริงเลยพระพุ <c oughs> ยธเจ้าท่านสอนให้เห็นตามเป็นจริง ตั้งต้นยังไงภาวนาเสียก่อนให้จิตสงบเสียก,ก่อนอบรมมาเป็นสมาธิเสียก่อนเมื่ออบรมเป็นสมาธิแล้วมันน่าคิดเองหรอกมันคิดไปเองพิจารณาไปเองอมันหักเกิดความสลดสังเวชขึ้นในตัวของเราสลดคืออะไรใจมันหดหู่แต่ไม่ใช่ใจเศร้าหมอง ใจสมองมันใจฮดหูมันต่างหากใจฮดหูนั่นมันสลดสังเชแต่มันคิดถึงตัวของเราจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันฮดหูลงไปเฒ่าหมอใน่คิดถึงเรื่องความแก่ความตายเราเราเศร้าโศกเสียใจอะไรอ่อนกลัวเราจะเป็นอย่างนั้น เพรนั้นเเรียกว่าเศร้าทุกจิตใจไม่ตั้งอยู่ไม่ตั้งมั่นอยู่ในที่เดียวส่วนม่นหูนี้จิตใจนิ่งตั้งมั่นลงไป <c oughs> แล้วเกิดความสลดสังเวชในตัวของตนแล้วเกิดมาได้ของไม่ดี ที่จริงเราหลงไหลมานมนานแล้วเข้าใจว่าจะมีอายุยืนเข้าใจว่าจะมีสุขภาพดีเขาเราใจเข้าใจว่าได้ของดีถ้าหาพิจารณาอย่งนั้นแล้วมาพิจารณาเห็นยังไงแล้วแท้ที่จริงมันตั้งได้ตัวตายได้ของตายทั้งนั้นได้ของอสุขภาพะติกูนทั้งนั้นได้ของ ชำรุดสุดส่งนั้นเราบำรุงบำเลยรักษาทุกเมื่อแต่ว่ามันก็ชำรุดไปทุกวันทุกเวลาทุกนาทีมีอะไรจะมั่นคงท้าวออนอยู่ได้แต่เราไม่ได้คิดถึงมันยังค่อยไม่เห็นความจริงของมันความจริงความจริงว้วมันต้องสุดส่งไปทุกวัน <c oughs> เห็ุน่เกิดคิดคิด่างนี้นเต้องสลดใจว่าตนลืมตนหลงตัวเพิ่งมารู้เดี๋ยวนี้เองเวลาล่วงเลยมานมนานไม่เกิดความรู้ความเข้าใจในตามเป็นจริงของมัน <c oughs> <c oughs> เหตุนั่นเองว่า การทำสมาธิภาวนามีอเนกสงมากเห็นชัดตามเป็นจริงถ้าเห็นตามเป็นจริงแล้วสิ่งทั้งหลายนี้จะแปรควรไปกระตับจะดับสูญสิ้นไปประชัตัวของเรานี่แหละเป็นเหตุตัวของเรานี่เป็นตัวอย่างดับลงไปก็มันเป็นสภาพของมันเป็นอยู่อย่างนั้นแค่ห้า,ามก็ไม่ได้แค่บอกก็ไม่ฟัง นี่เกิดขึ iken, industry, ้นมามันต้องแปบปวดอย่างนั้นของเหล่านี้แหละมันแล็ดรอมันนี่มันจึงมาเป็นสมาธที่โทนา่ะลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้พพรหลับตาลงครับตรงนี้มันยิ่งหมดมันยิ่งไปทั่วทุกแห่งทุกหนนะยิ่งไปทุ่งไปนาไว้ยิ่งไปป่าไปเถื่อนยิ่งไปเลือกไปสวนยิ่งไปหาลูกหาหลานวิ่งไปหาบ้านหาเรือน ไปหมดนั่นเลยไม่เป็นสมาธิเราทำสมาธิต้องตั้งใจสิจะไปอะไรนั่งสมาธิอยูน่นี่จะไปทำไมของอันนี้ไม่ไปต้องไปเกี่ยวข้องกับมันหรอกไม่เกี่ยวข้องกับมันมันก็อยู่นั่นแหละมันจะเป็นอะไรมาไม่เกี่ยวข้องมันก็ไม่เป็นอะไรให้รอก เรานั่งเพราะนาสมาธินี่มันจะไปเป็นประโยชน์อ,อะไรไปยุ่งกับมันหรืนาน,นี่จะทําสมาธิตักบทมันลงลยก่อนอย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลยทำให้เป็นสมาธิซะก่อนเลิกคิดเลิกนึกสงบลงคงที่ ให้เข้าถึงใจความกลางความว่างเปล่าความไม่ไมกคิดความไม่คิดอะไรไม่สงสัยอะไรตัวที่เฉยตัวเป็นกลางนั่นเนะี่ยเือเข้าถึงตัวนั้นเนะ่มันก็ง่ายถังไปน,นิดเดียวอันทีสอนให้เอาไปง,ง่ายเอาตรงนั้นอนะ่ะให้ทำง่ายตรงนั้นอนะ่ะเข้าตรงกลางนัก่นอน มันกลางตัวไหนก็เอาตรงนั Anyone, however, ้นมีคิดไม่ลึกไม่ส่งไม่สายไ้่สง้าตรงหลังไม่คิดนองคิดนี้ไม่ปรุงไม่แจ่มให้ปรุงไม่แจ่งมันก็หยุดทันทีมันจะไปไหนก็เป็นสมาธิเมื่อเป็นสมาธิแล้วให้อยู่สักพักหนึ่งแล้วอยู่นานๆได้เท่าไหร่ก็ดีถ้าเป็นบ่อยๆ แม้มันชะนีชนานมันคิดก็ได้มันไม่คิดก็ได้มันจะคิดตัวรู้จักตอมันคิดอยู่มันไม่คิดก็รู้จักตอนมันไม่คิดเฉยๆอยู่ตัรู้จักก็เฉยๆมอกบังคับมันได้นั่นแต่จึงงๆเป็นใจของเราเราบังคับไม่ได้เป็นใจของเรานั้นพาเราววิ่งว่อน ยิ่งหน้ายิ่งหลังต,ตง่อแหลงสารพัดทุกอย่างน,นั่นไม่เป็นตัวของตนถ้าเราบังคับใจได้แล้วมันก็เป็นตัวของเรานีมันก็เป็นธมะทีคราวนี้เอาละจะคิดยังไงก็เอาจะพิจารณาความเกิดของดับเอาเถอะชัดขึ้นมาได้สินะความสงบนั้นเป็นธรรมเป็นบทบาทให้เกิดธรรม ถ้ามันสงบแล้วก็ไม่พิจารณาแล้วก็ไม่เปทดธรรมทั้งหมดมันเป็นเรื่องโลกจิตไม่หยุดไม่ยัง้งจิตไม่หยุดไม่อยู่มันเป็นเรื่องโลกเราสร้างมานานแล้วแล้วสร้างโลกหลายครอบหลายชาติก็คงสร้างมาแล้วถึงเราไม่รู้ก็คงชาติสร้างมาแล้วเหมือนกัน พอรู้ได้ในปัจจุบันชาตินี้มันเคยชินแล้วไม่ยังค่อยไปทางโลกมากกว่าทางธรรมนั่นยอดสังเษตชาตินี้ต่งมากว่านะครับนี่เดียวคือให้พิจารณาเป็รรมคือมันยุดอยู่แล้วก็พิจารณาเป็นธรรมอย่างครบเกิดคนดับก็มีแล้ะมันจะเห็นที่ไหน คนทั้งโลกทั้งบ้านทั้งเมืองมันไม่ได้ทำภาวนาสมาี่ไม่เห็นเราเห็นกรเพียงแต่สักพูดเฉยๆน่ะ้าไม่ทําสมาธิอย่างนีง้อย่างที่ว่านี่แล้วไม่เห็นตามในจริงเหาุนั้นยังทําสมาธิอันเดียวนี่ <c oughs> <c oughs> ขึ้นเป็นนรกแล้วมันก็บุญมันมันก็ขึ้นมาเป็นก้อนเป็นงอนขึ้นมาแล้วก็แตกพุ่งไปเป็นขึ้นกับน้ำมาเป็นขึ้นเป็นก้อนกับน้ำมาเป็นก้อนเป็นฟองกับน้ำมาเป็นก้อนแล้วก็แตกก็สลายไปตามนัน แต่เขาเรียกว่าก้อนวันคลื่นว่าอะไรว่าฟองว่าอะไรต่างๆมันเกิดอัน่น้ำแต่น้ำมันะไรองา้องเรียกเรียกต่างๆกออไปอีกใจสะเือนน้ำการที่เป็นคลื่นเป็นฟองลอยเรื่อยหรือว่าเป็นภานอกอะไรต่างๆคือจิต นันมันมันอันเดียวกันนะเละแห่งเรียกสองอย่างเห็นมั้นจริงว่ามันมีอาการแต,ตกแตท่านจึงเรียกถ้าไม่แต,ตกไม่าตงท่านไม่เรียกอันนี้เราอยากจะรู้ให้เห็นตัวใจซะก่อนอยากจะรู้จิงให้เห็นตัวใจซะก่อนของที่มันเฉยเฉยซะก่อนนั่นแหละตัวใจ มันเป็นคลื่นเป็นล,ะละ้อเป็นฟองเป็นก้อนอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเกิดและจายเห็นง่ายนะครนี้พูดง่ายนะครับนี่านเมื่อเราเห็นอาการของจิตไปต่งตางๆแล้วก็ลวปล่อยวางเรื่องนะันไม่ปล่อยมนะันก็ปล่อยอย่างเราไม่วางมันก็วางอย่างเรา มันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพัดมันเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเป็นน้ำามนจางเลยเราก็จะไม่ไปยึดต่อนราทำไม่ส่งคือจิตไม่ส่งตามมันเข้าหาตัวใจตามต่ดหรือหาก็ามันไม่เข้าหาแล้วก็ต้องน้องเข้ามาหาตัวใจ ให้อยู่นิ่งเฉยอ,อยู่ใช่ปะ่ะนี่แหละความสุขของเราที่จะได้รับเกิดจากสมาธิภาวนาถ้ามีการสงบมมนมีการอยู่นิ่งทำความเปลี่ยนพัฒนาไม่มีประโยชน์อะไรเราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ถ้ามันชำานช้าำนานให้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิง่งดีได้อยู่นานก็ได้ชื่อได้ความสุขมามันได้คู่หนึ่งนาาหนึ่งก็เดี่ยวความสุขน้อยยึงคู่เป็นนาัการทำเรื่องบ่อยๆเขามีหัดได้แล้วนี้เรียกว่าหัดจิตได้ จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ถ้ามีเรื่องอะไรกระทบจิตมันจะยุ่งมันจะวุ่นวายแล้วเข้ามาหาใจนั้นให้มาสกบอยู่กับใจนั้นเราทำอย่างนี้ได้จำเนีงสจำนานแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ในมุมคณะ อยู่ในที่ไหนก็นอยู่แต่เรามาหัดตรงนี้แหละหัดเพื่อความอยู่รอดของเราเพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดรอดไทของเราให้ปิจนะารนาคนตายดังอธิบายมาแล้วมาแล้วนางมาแล้วนาง ที่จะรนาวมาละนังเป็นอารมณ์คือไม่จิตส่งไปภายนอกถ้ามันอยู่เฉพาะอารมณ์เหมือนเดียวถ้ามันอยู่ในความบริกรรมเหมันเดียวมาระนังมาดานอยู่กันนั้นอ่ะมันออกมันส่งออกไปก็เด็กมันเข้ามาอยู่ในอารมณ์เดียว พิจ <c oughs> นาทึ่งมาละหนังมาหนังอยู่คำนด t ปิจนาอยู่อันเดียวนั่นแหละคนที่ว่ามาละหนังใครเป็นคนว่ามาละหนังคำนดเอาผู้ผู้ที่รูว้วะผู้ที่ว่ามาละหนังคือผู้ที่คำน ốt กับมาละหนังคำนดเอาคู้นั้นให้ได้ <c oughs> พิจารณา่องความตายมันนีเรียกว่าเอาเอาอย่างใกล้ๆพิจารณาถึงมรณะผู้ว่ามารณะนะเอานนพิจารณาตรงใกล้ๆ,ๆนี่แหละมันอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนั่นมรณะพิจารณาอนังอะไรมันตายกายนี่มันแตกมันตายมันสลายมันดับศูนไปพิจารณาเลยรมันตายผมนั่นคือมัตายคนเล็บันังนั่นนี้มันตาย พิจาเป็นคิดเป็นอันไปโดยลาดับหรือพิจารนาแต่ส่วนในส่วนหนึ่งก็ได้มาลนางไม่ใช่ว่ามาละนงังเฉยพินาไปพร้อมไปพร้อมกับพร้มตายแล้วนะมันตายจะเป็นอะไรมันก็เป็นดินนรร้ำไพลุ่งใครเป็นคนว่ามาละนงังคำนี้ตะกูว่าคำนี้ อันนั้นก็วางเสียอันที่อันรูปมันวางเสียยังเหลือแต่ผู้ว่ามันนะจิตนั้นยังเหลือแต่ผู้เดียวละกัณนี้มันจะรวมผู้ว่าเข้าไปชนิดขนมเข้าไปไม่มีไม่มีอาการภายนอกเข้าไปอยู่ภายในคนเดียว จิตขนาดนั้นเนี่ยเรียกว่ามันกลับจากภายนอกแล้วเข้าไปภายในเข้าไปหาภูมิของใจพบของใจนี่ท่านเรียกว่าภาวาคือพบของใจแล้วดิพบของใจยังมีอีกมันยังไปวุ่นวี่วุ่นวายมันจัมสงสายอยู่ภายในอีกมากมายเยอะแยะทีเดียว ต้องไปทำหน้าก็ดอีกทำหน้าตะเวงเก่าที่ละให้ใส่งให้พุ่นให้ไวให้ปรุงให้แจงจนเห็นผู้ที่ปรุงแจงผู้ที่วุ่นไหวนล่วก็จากตัวผู้เห็นนั่นเอะผู้ที่ไปเห็นไปปรุงก็แจงห้วุ่นไหยนั่นก็หายไปอีกรวมลงไปอีก เป็นผวังอีกก <c oughs> ารเป็นผวังอย่างนี้ทั้งนี้นั้นขอยละเอียดเข้าไปหน่อยอยังมันยังปุ้งอิดแต่แตงอีกอยู่ก็คิดก็พิจารณาอย่างนั้นเห <c oughs> มือน,นกันจนกระทั่งมันไม่สุงไม่แต่งมันอยู่เฉย รู้เท่ารู้เรื่องของขวมเฉยอยู่ตลอดเวลาอันนั้นเป็นสิ่งที่ปรารถนาของผู้ภาวนาแต่ไม่สนุกนะล่ะมันไม่สนุกมันจมมันแต่งพอสนุกคือคนเรามันเคยคินจะแล้เกิดขึ้นมามันเคยจะปรุงจะแต่งจะคิดจะนึกอันที่ไม่คิดไม่นึกไม่จมไม่แต่งมันไม่ชอบ การที่รู้เท่ารู้รอบมันก็ไม่ชอบอีกแล้วมันไม่หลงมันไม่มัวเมามันไม่ชอบใจมันเป็นนิสัยของคนมันเป็นอย่างนั้นแต่ธรรมดาของคนมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละจนเวลาเป็นจริงจังก็เป็นอย่างนั้นนะ้วท่านถ้ามัน สนิทสนนเขาไปปรุงแต่งแต่ในชอบใจจึงให้ละตรงน,นั้นอีกพิจารณาผู้ปรุงผู้แต่งผู้คิดผู้นึกนั้นอีกจมาละถอนมาเมื่อมันอยู่นิ่งมีวามรู้รอบรตูตัวอยู่สว่างจ้านั้นชอบใจ